เปิดซอง มองเหรียญเด็ดหายาก เอฟ ซี ส่งมาขาย สวัสดี เอฟ ซี ผู้คนผู้ติดตามช่องของปอปาทุกคนทุกท่านนะฮะเอาขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญปอปาศึกษา แบงค์เหรียญโบราณ เอฟ ซี ฮะนี่คือ ซองซึ่งภายในบรรจุเหรียญที่นักสะสมท่านหนึ่งเขตอ่ารู้สึกจะเป็นถนนรามอินทราแขวงบึงกุ่ม เอส ซี ฮะ เอฟ ซี ฮะเขตบึงกุ่มนะกรุงเทพมหานครส่งมาอ่ะเดี๋ยวเราถือโอกาสฮะนำอ่าซองนี้ มาบอกกล่าวกับบรรดาชาวนักสะสมที่จะส่งเหรียญมาขายหรือว่าเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยเนาะก็เป็นห่วงเหลือเกิน เอฟ ซี ฮะเป็นห่วงทางด้านความปลอดภัยเนาะอ่ะนี่ซองฮะก็จะมีความบางอยู่ฮะซองนี้ก็จะมีความบางเวลาอ่า เจ้าหน้าที่ขนส่งเขา เคลื่อนย้ายของเนาะเนี่ย เอฟ ซี ฮะนะ เขาจะเป็นมีรอยฉีกขาดขนาดใหญ่แบบนี้เลยเนาะก็แนะนำคราวหน้านะฮะเจ้าของเดิมหรือว่านักสะสมที่กำลังจะส่งเหรียญช่องของปอปาบางส่วนเนี่ยปอปาแนะนำว่าให้เราเนาะให้ท่านท่านทุกคนทุกท่านนั้นนำเหรียญที่ใส่ถุงแล้วแซบซิปห่อให้ดีนะฮะ ห่อให้ดีแล้วก็ ใช้ผ้าเทปผ้าเทปเหลืองผ้าเทปขาวอะไรก็ได้ เอฟ ซี ผ้าเทปใสนะรัดติดก้นกล่องให้แม่นยำให้แน่นนะฮะอย่าให้เหรียญนั้นไม่ว่าจะเป็น ไม่ไม่แนะนำเรื่องซองนะฮะนะ จะเป็นอยู่ในกล่องแล้วอย่าให้เหรียญดิ้นได้แบบนี้นะฮะ โอเคฮะนี่เขาหลุดเนาะเขาดิ้นได้นะไม่ใช่หลุดแต่เขาดิ้นได้นะฮะอ่ะโอเคเนาะถ้าหากว่าบังเอิญเหรียญข้างในแตกเนี่ยเขาก็ถ้าแต่ถ้าแตกออกแล้วเนี่ยนะฮะ เขาก็จะหลุดมาตามนี้ผลสุดท้ายเราจะเป็นผู้สูญเสียเนาะทางช่องของปอปาก็ไม่สามารถที่จะติดตามให้ได้เนาะเพราะอาจจะเกินความสามารถในการติดตามเสียดายเหรียญ เอฟ ซี ฮะเนาะเดี๋ยวท่านจะเป็นผู้สูญเสียเอาโอเคนะเขาหน้าเขาหลังเนาะ จะเป็นเจ้าของเดิมนี้หรือว่าเป็นนักสะสมที่กำลัง จะส่งเหรียญช่องของปอปาเอาละ บอกกล่าวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก่อนเข้ารายการดูเหรียญ เอฟ ซี ฮะก่อนเข้ารายการดูเหรียญปอปาแนะนำฮะแนะนำให้กด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของปอปาด้วยฝากเลย เอฟ ซี ฮะเพราะมีหลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่ไม่ได้กดติดตามช่องของปอปาไว้เนาะกดไว้ เอฟ ซี ฮะเพื่อผลประโยชน์ของท่านเองด้วยจะได้รู้ปอปารับซื้อเหรียญแบบไหนวันนี้พูดก่อนการเปิดซองกันค่อนข้างจะยาวนิดนึงโอเคเนาะฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยมา เอฟ ซี ฮะเปิดซองกันเปิดซองดูเหรียญกันซินะว่าในซองนี้ บรรจุเหรียญ อะไรที่ระลึกหมุนเวียนโบราณปั๊มผิดพลาด เป็นเหรียญที่หายากไหมหรือว่าเป็นเหรียญที่ช่องของปอปานั้นไม่ได้ประกาศรับซื้อไปโอเคเนาะ <laughs> มาเปิดปุ๊บ ก็ เป็นขณะนี้ก็จะมีเหรียญหายาก เอฟ ซี ฮะถ้าลุ้นกันเนาะก็น่าจะเป็นเหรียญหายากบ้างละหนึ่งสองสามใครที่คิดจะส่งเหรียญขายช่องของปอปาก็ต้องติดตามช่องของปอปาด้วยนะฮะเพราะแต่ละอาจใช้คำว่าแต่ละช่องได้เนาะแต่ละช่องแต่ละพื้นที่นั้นเจ้าของช่องนะฮะเขาอาจจะใช้ ความสามารถในการซื้อเหรียญในแต่ละที่ราคาไม่เหมือนกันอย่างอย่างช่องนายกอาจจะซื้อเหรียญแบบนึงช่องปอปาจะซื้อเหรียญแบบนึงอะไรประมาณนั้นก็นะถ้าดูเขาก็สังเกตด้วยดีเขาเขาซื้อเหรียญแบบไหนนะดูคลิปเขาด้วยอย่างช่องของปาก็อยากขายเหรียญช่องของปาก็ลองเข้ามาดูแล้วก็ สังเกตดูช่องของปอปารับซื้อเหรียญอะไรอย่างเช่นคลิปนี้อ่ะใช่ไหมเอ่ย เอฟ ซี ฮะ อุ๊บอืมไม่มีอะไรแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นหมายเลขบัญชีธนาคารนี้หรือเปล่าวางไว้ที่ก่อนปุ๊บอ่ะโอเคปุ๊บอ่ะ เอฟ ซี ฮะเหรียญแรกเปิดโฉมออกมาแล้วเผยโฉมมาเลยเนาะ นี่คือเหรียญยี่สิบบาทเหรียญกระสาบเงิน เอฟ ซี ฮะเหรียญกระสาบเงินชนิดราคาหน้าเหรียญยี่สิบบาทคำว่าเหรียญกระสาบเงินก็คือเหรียญกระสาบที่ผลิตออกมาจากโลหะเงินหรือว่าเนื้อเงินนั่นเอง เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญชนิดราคาหน้าเหรียญยี่สิบบาทเป็นเหรียญยี่สิบบาทวาระแรกซึ่งจะผลิตออกมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกใช่ไหมอ่ะเนี่ย เอฟ ซี ฮะเป็นวาระแรกเลย แล้วก็วาระเดียวด้วยนะสำหรับเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกที่ผลิตออกมาจากเนื้อเงินหลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญที่เราเห็นกันที่ปะปาซื้อขายกันใช่ไหมเป็นเนื้อนิกเกิลบ้างอะไรบ้างปะปาไม่มีตัวอย่างมาวางให้ดู เอฟ ซี ฮะปะปาแบ่งปันไปหมดช่องของปะปานั้นส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่ใช่เหรียญตัวอย่างหลักๆจริงๆก็ไม่ค่อยได้เก็บนะแต่จากนี้ไปก็จะเริ่มเก็บแล้วล่ะโดยเฉพาะเหรียญโบราณ <laughs> เอฟ ซี ฮะใครที่มีนะฮะอาเหรียญยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเนื้อเงินสามรอบ เอฟ ซี ฮะใครที่มีเนาะก็ปัจจุบันวันนี้ก็ บอกตรงนะซื้อเข้าขายออกก็ยังอยู่นะถ้าถ้าไม่ไม่แชมป์จริงๆอ่ะสภาพไม่แชมป์จริงๆนะ ซื้อเข้าก็จะไม่ได้ถึงหลักพันอะไรขายออกก็แทบจะไม่ได้หลักพันถ้าแชมป์จริงก็มาว่ากันใหม่นะก็ซื้อขายตามสภาพแล้วก็ดูราคาเดิมๆที่นักสะสมรุ่นพี่ๆเขาทำไว้กันเท่าไหร่เว็บไซต์ตามข้อมูลเขาทำสูงไว้เท่าไหร่ราคาเหรียญเหรียญนี้ที่อย่างปัจจุบันนี้ก็นะซื้อขายกันก็ เอฟ ซี ฮะถ้าผ่านสนามมาแล้วขอบบิ่นบ้างนะกลางเหรียญมีร่องรอยบ้างราคาเขาก็จะเริ่มต้นกันที่เหรียญละสองสามร้อยอะไรเงี้ยสามร้อย สามร้อยสิบ สี่ร้อย ห้าร้อยไล่ไปเรื่อย เอฟ ซี ฮะจนไปถึงไม่ผ่านการใช้งานปอปาเคยเอาสภาพแชมป์ๆให้ดูแล้วเนาะนะอย่างนั้นก็รับถือรับซื้อกันได้ประมาณหกร้อย หกร้อยห้าสิบนะแชมป์จริงๆเลยไร้ร่องรอยฮะผิวนวลเผาะเลยเนี่ยนะอย่างนั้นก็จะถึงเจ็ดร้อยเหมือนกันนะก็ลองส่งรูปตรวจสอบมูลค่ากันเนาะแต่อันนี้ไม่ใช่สภาพแชมป์นะฮะนะไม่ใช่สภาพแชมป์เนาะก็ตกลงกับแอดมินแล้วล่ะนะโอเคฮะใครมีอยากส่งขายก็ติดต่อเข้ามาปอปาขึ้นไลน์ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะฮะบางครั้งถ้าถ้าไม่อยู่ทางต้นคลิปก็จะอยู่เป็นกลางคลิปลงมานะเพราะว่าปอปาจะ จะไม่อยากแบบอ่าขึ้นขึ้นหน้าปกต้นต้นคลิปสักเท่าไหร่สำหรับไลน์ช่องทางการติดต่อโอเคเนาะเพราะจะรบกวนทางด้านหน้าจอมือถือของท่านจอทีวีของท่าน เอฟ ซี ฮะอันนี้อ๋ออันนี้ไม่ต้องดูแล้วล่ะนะก็คุยกับเจ้าของอ่าแอดมินก็คุยกันแล้วอ่ะต่อมา เอฟ ซี ฮะตรงนี้แอดมินส่งว่าเขาบอกว่าเป็นเหรียญอ่า ห้าบาทคุดตรงหรือว่าคุดผ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าประมาณนั้นแต่ท้ายที่สุดแล้ว เอฟ ซี ฮะก็ต้องมาสิ้นสุดที่ป.ปลาศึกษาแบงค์เวลาเขาตรวจสอบนะฮะจะเป็นโค้ดอะไรเจ้าของเหรียญเขาบอกว่าประมาณใกล้เคียงประมาณนั้นมั้งคุยกับแอดมินว่าเป็นโค้ดยี่สิบห้าเดี๋ยวปาตรวจให้นะฮะนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวปาขอส่องกล้องแนบสายตานะฮะเพราะว่าอยู่ที่ตัวนกวายุพักจะเป็นเลขสองกับเลขอะไรนั้นก็ต้องใช้กล้องส่อง เอฟ ซี ฮะส่องนี้ก็อาจจะไม่ชัดเจนแน่นอนฮะเชื่อมั่นในตัวของป.ปลากันแล้วกันนะโอเคป.ปลาตรวจสอบให้เนาะ เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้เป็นโค้ดยี่สิบห้าตรงตามที่เจ้าของเหรียญบอกมานะโค้ดยี่สิบห้า หนึ่งเหรียญนะนะ เอฟ ซี ลุ้นลุ้นช่วยกันฮะทำไมป.ปลาต้องบอกว่าลุ้นตำนานเหรียญเนี่ยเขาหายากนะยากสุดๆเลยไหมก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะถือว่าหายากเลยเอามาดูเหรียญที่สอง เอฟ ซี ฮะ โค้ดยี่สิบห้าอีกแล้ว เอฟ ซี ถ้าจะใช่อย่างที่เจ้าของเหรียญเขาบอกมาเพราะสองเหรียญแล้วล่ะเจ้าของเหรียญเขาก็มองเป็นโค้ดยี่สิบห้า เอฟ ซี ฮะอย่ามองเป็นเหรียญธรรมดานะโค้ดยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ถ้าตราบใดยังมีวงการเล่นหาเหรียญหายากเหรียญเหล่านี้ก็น่าจะติดอันดับต่อไป อ่ะ เอฟ ซี ฮะเหลือเกินสามเหรียญและ เอฟ ซี โค้ดยี่สิบห้านะฮะหายากผลิตน้อยหายากอันดับที่สองของเหรียญอ่าห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเลยมามาดูเหรียญที่สี่ เอฟ ซี ฮะ อือหือสุดยอดเลย เอฟ ซี ฮะโค้ดยี่สิบห้า สี่เหรียญละเรามาดูกันเหรียญสุดท้ายเรามาดูกันเหรียญสุดท้ายในจำนวนห้าเหรียญ เอฟ ซี ฮะ ถ้าเป็นโค้ดยี่สิบห้าอย่างเงี้ยเจ้าของเหรียญก็ถือว่า เขามีความสามารถความรู้พอสมควรนะที่เขาสามารถมองออกแล้วก็ปะปาปะปานี่ดีใจด้วยนะปะปามาทำรายการเปิดเปิดช่องรับซื้อขายเหรียญเนี่ย ปะปาที่ไม่ไม่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าปะปาจะมาทำจะมาทำรายการรับซื้อเหรียญโค้ดหายากในตำนานชุดเหรียญห้าบาทห้าบาทคุดตรงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าใน เอฟ ซี ฮะปะปาทำรายการไปอย่างนั้นแหละนะเพราะว่าสิบกว่าปีที่ปะปาติดตามวงการเหรียญมาเนี่ยติดตามดูเนี่ยนะก็ยังไม่มีใครมาทำรายการนี้แบบแม่นแม่นเอาเหรียญนี้แบบมาทำเหรียญนี้กัน เอฟ ซี ฮะปะปาก็คงว่าคิดว่าคงจะหายากมั้งไม่มีใครเขาทำเลยอะไรประมาณเนี้ยโอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะถ้าเหรียญนี้เป็นโค้ดยี่สิบห้า ถึงห้าเหรียญเนี่ยถือว่า อืมโอเคเนาะก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับช่องของปะปาแล้วก็เจ้าของนักสะสมก็เนาะมาดูกัน เอฟ ซี ฮะทั้งห้าเหรียญนี้เป็น ที่ตัวนกวายุพักเนี่ยเป็นโค้ดยี่สิบห้าทั้งหมดเลย เอฟ ซี นะโค้ดยี่สิบห้า เป็นเหรียญผลิตน้อยหายากอันดับที่สองรองจากปีสี่หกอ่าโทษทีปีโค้ดยี่สิบหกนะโค้ดยี่สิบหกเนี่ยผลิตออกมาจำนวนน้อยที่สุดหายากที่สุด เอฟ ซี ฮะ หนึ่งแสนเหรียญ ต่อมาก็เป็นโค้ดยี่สิบห้าจำนวนการผลิต ห้าแสนเหรียญ เอฟ ซี ฮะ โค้ดยี่สิบเจ็ดจำนวนการผลิต เจ็ดแสนเหรียญ เนาะ เอฟ ซี เนาะก็เอาละวันนี้เราได้กันมาถึงห้าเหรียญเลยถึงแม้ว่าจะเป็นสภาพผิวเหรียญที่ไม่ใช่สภาพผิวผิวเหรียญระดับแชมป์น้ำรุ้งน้ำทองน้ำผิวไฟจับก็ตามแต่ว่า เอฟ ซี ฮะเรารู้สึกภูมิใจนะที่ว่าเราสามารถทำรายการนี้แล้วได้นำเหรียญหายากระบบในตำนานมาให้ เอฟ ซี ได้ดูนะมีผู้หาเจอมีผู้เก็บสะสมมาก่อนอ่ะอย่างน้อยๆช่องของปอปาก็ทำให้เจ้าของเหรียญหลายๆคนหลายๆท่านได้รู้ว่าโค้ดยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดหายากเนี่ย มีจุดแฝงอยู่ที่ตัวนกวายุพักแล้วก็ทำให้นักสะสมนั้น ได้ขายเหรียญ ห้าบาทคุตรงในราคาเกินกว่าเหรียญละสามสิบบาทโอเคเนาะ อ่ะ วันนี้เราได้เหรียญเด็ดมากันถึงอ่าห้าเหรียญตรงนี้ใช่ไหมห้าเหรียญตรงนี้แล้วก็หกเหรียญนี้เลย เอฟ ซี ฮะเนี่ยโอเคไหม วันนี้ได้ดูเหรียญเด็ดๆกันถึง ห้าหก เหรียญกันเลย เอฟ ซี นะปะป๋าก็รู้สึกว่าดีดีนะที่มีนักสะสมนั้นสามารถหาเหรียญหลักๆที่วงการนักสะสมเขามองว่าเป็นเหรียญหายาก มาสู่ช่องของปะปาช่องของเราได้ช่องของปะปาก็เหมือนช่องของ เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละนะ เหมือนเหมือนเหมือนเป็นช่องของ เอฟ ซี ทุกคนเพราะทุกคนก็มีส่วนร่วมที่จะหาเหรียญส่งให้ช่องของปะปานะปะปาก็ได้มี งานตรงนี้ได้ได้มาเผยแพร่ทั้งซื้อและขายเหรียญเนาะอย่างน้อยเราก็มีงานอดิเรกทำกัน เอฟ ซี ฮะโอเคฮะช่องนี้ก็คือช่องของ เอฟ ซี ช่องของชุมชนของเราเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ อันนี้ไม่ต้องดูนะฮะอันนี้ไม่ต้องดู <laughs> เหรียญกาญจนา เอฟ ซี ฮะ